สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปรบมือ วันนี้เราก็มาโดดอีกแล้วนะครับ แรงใหญ่นะวันนี้ ก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับ ก็ทุกวันนะทุกวันก็มาลงแรงใหญ่นะครับ วันนี้เราก็จะมาลงกันที่โพชินกนะครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนอะไรปืนเอามีคนมีคนอ๋อ วิ่ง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 ไหนไหนไหนยิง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 แตกนะครับ น้องไม่มีปืนนะ น้องวิ่งตามมานะน้องลงมาทีหลังนะครับ น้องวิ่งหนีเลย ไปนะครับไปกันต่อนะครับ ฟาร์มของกัน เกมนี้ก็ยาวๆกันไปนะครับ จะได้แชมป์หรือเปล่าก็ไปลุ้นกันต่อนะครับ Garena Free Fire ก็เล่นเล่นยามว่างนะครับ ดันแรง เวลาว่างๆก็มาดัน เกมสองเกมแล้วก็เลิกนะครับ ทำงานนั่นเอง ไปกันเรื่อยๆนะครับโพชินกบ้านเรา มีใครหรือเปล่ามีใครหรือเปล่า นี่ โอ้ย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 อยู่ไหนอยู่ไหนมีคนปะทะกันมีคนปะทะกัน วิ่งไปหาเลยดีกว่านะครับเหมือนหิวนะหิวคิวนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ มีไอ้บอลยิงแตกนะครับมีขอล้านนะขอล้านนิดนึงนะอุ้ยยิง
Wow.
ยิงกำแพงนะ โอ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา อ๋อยิงกำแพง ยิงกำแพงทำไมล่ะโอ้ยนอ เลิกลากแล้วนะเลิกลากแล้วนะ เอาไงดีเอาไงดี มีใครมาหรือเปล่า มีใครวิ่งขึ้นมาไหมนะจะมีโอ้ยมีคนวิ่งขึ้นมา มีคนวิ่งขึ้นมาโอ้โห เลิกลักกันเลยทีเดียว โอ้ยมีตัวไกลๆยิงมานะอุ๊ย สะกิดสะกิดสะกิดนะ สับยิงสับยิงสับยิงนะไม่เห็นนะสับยิงมั่วๆไปนะ ไม่เห็นแล้วก็สับยิงมั่วๆไปนะครับ ทางนี้ไม่มีนะ มีฝั่งนู้นนะครับ เอาไงดี เอาไงดี นะ เอาไงดี เราดักรออยู่แถวนี้ดีกว่านะ เผื่อได้คิวนะ ตอนนี้เราก็สอง สองคิว สามคิวแล้วนะทุกคน สามคิวแล้ว เอาไง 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 ไม่เห็นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอวอลนะ ไอวอลนะ วิ่งเลยแล้วกันนะ วิ่งหาเลยนะ โอ้ แตกนะ สี่คิวแล้วนะ โอ้ ไปรัดเข้ามานะ ก็กำลังยิงกันนะ เราก็ไปแอบลอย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 มาทีละคิว ทีละคิวนะ อันนี้มันสายหลอยนะ สับยิง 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 โอ้โห นะ ไม่แตกนะ สับอีก สับอีก ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ ยิงไม่โดนด้วยนะ เอาไง เอาไง เอาแตกเรียบร้อยนะ เสร็จเราจนได้นะ เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ห้าคิวแล้วนะ ทุกคนแอบลอยเข้ามาทั้งนั้นนะ ทุกคิวคือแอบลอยเข้ามาทั้งหมดทั้งสิ้น สุดยอดเลยนะ ของนักแอบนะ แอบลอยเข้ามานะครับ เรามาลุ้นกันนะว่าเกมนี้เราจะได้ กินไก่หรือเปล่านะ บูย่าหรือเปล่านะ ก็ดักรออยู่แถวนี้ก่อนนะ ไม่รีบ ไม่รีบ เอาไงดี เอาไงดี เอาวงมาแล้วนะทุกคน วงมาแล้ว เอาไงดีนะ เอ่อ ไม่เป็นไรนะ วงใกล้ๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปโดดหลังบ้านกันดีกว่านะครับ โดดหลังบ้านแล้วก็เก็บเหรียญนะ ดูคนด้วยนะ ตรงนี้ก็น่าจะมียาให้ ตุนยาไว้ก่อน ไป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  มีสะดุดเล็กน้อยนะ เดี๋ยวกินเห็ดก่อนนะ อุ๊ย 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 โอ้โห ดีนะ ไอวอลไวนะ กำลังนั่งกินเห็ดโดนหลอยซะงั้นนะ ไปดีกว่านะ ไม่เอาหรอกนะ ไม่เอา ไม่ใช่งานหลอยเราไม่เอานะครับ ไปทางไหนดี แล้วเราจะไปทางไหนดีครับทุกคน ไปทางไหนดี โอ้ มีคนยิงกันอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราเอารถไปดีกว่าไหมทุกคน เอารถไปเข้าวงกันดีกว่านะ ยังยังนะขอลอยหน่อยขอลอยหน่อยนะไม่เห็นนะยิงมั่วนะ อันนี้ยิงมั่วนะทุกคนไปดีกว่า แอบยิงแล้วก็วิ่งหนีนะ ไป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 เอาไงดีนะวงอยู่นู่นนะ เอารถดีกว่าไหม เอารถแล้วก็วิ่งเข้าวงดีไหม เออไปเอารถไปดีกว่านะขับเข้าวง น่าจะดีกว่านะ วิ่งไปนี่ไกลมากนะ เอารถมาเอารถมา ขับรถไปกันดีกว่านะครับทุกคน บึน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 แงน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  แงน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 เราจะขับรถไป ทิ่มในวงดีกว่านะ ดีกว่ามาวิ่งเล่นแถวนี้นะ ขับรถไปทิ่มในวงกันดีกว่า ไปนะครับไปด้วยกัน ไปแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้านะโอ้ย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  มีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งสองคนนะ ปล่อยเลยนะเราไม่สนใจนะเราขับรถอย่างเดียวนะ เรายิงยาวเลยนะครับ สองตัวเมื่อกี้นี้วิ่งเข้าวงจะทันหรือเปล่านะวงไกลอยู่นะ ส่วนเรานะเรามีรถนะเราขับรถเข้าวง เดี๋ยวเราไปหาทีมเข้าบ้านหลังไหนสักหลังหนึ่งนะครับ ไปทีมหลังไหนดีที่มันอยู่ในวงนะ ไป ไปไหมเธอเอาหลังนี้แล้วกันนะหลังนี้อยู่ในวงนะเดี๋ยวเราทิมหลังนี้ดีกว่านะทุกคน นี่ทิมหลังนี้เลย ไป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  เดี๋ยววิ่งเข้ามาแอบเข้าห้องน้ำก่อนนะ พันยาข้างชักโครกนะครับ มีเสียงเท้าด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อยู่ข้างบนหรือเปล่า มันจะอยู่ข้างนอกนะทุกคน กระโดดเข้ามาหรือเปล่านะจะกระโดดเข้ามาไหม เดี๋ยวเรารอเลยนะ รอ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 เผื่อจะมี ใครผ่านเข้ามาทางนี้นะ โดดเข้ามาไหมเข้ามาไหมนะ อุ๊ยมีคนเข้ามาโอ้โหนะยิงไม่ทันนะทุกคน โอ้โหไหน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 นะเรายิงข้างในนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิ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 ง ยิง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 ไม่ถูกยิงไม่ถูกยิงไม่ถูกโอ้ยไอ้บอไอ้บอ โอ้ไอ้บอก็ตั้งไม่ได้นะทุกคน โอ้โหเลิกลากกันเลยทีเดียว พันยาก่อนนะพันยาก่อนนะไปไหนแล้วสายวิ่งเข้าวงไปแล้วนะ โอ้ยเนาะ ไปแล้วนะเดี๋ยวเราเอารถไปดีกว่านะมีข้างหลังมีตัวข้างหลังมีตัว ข้างหลังมีข้างหลังมีกำลังเข้ามา เรารอเลยนะดักเลยดักเลยดักเลย ดักดักดักคิวฟรีคิวฟรี คิวฟรีเรียบร้อยนะ บอกแล้วคิวฟรีนะขับรถเข้าวงกันนะทุกคน ไปดีกว่านะเงี้ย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 นะ เกือบขิดแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยดีนะกลับมาได้นะทุกคน ขึ้นไปเล่นบนสะพานดีกว่านะครับไปขึ้นไปเล่นบนสะพานดีกว่ารถไปจอดตรงหัวสะพานนู้นนะ ไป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  โอ้โห เกือบไม่รอดนะเหมือนจะมีคนวิ่งเข้านะ นู่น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 ชายเขาชายเขา ยิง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 แตกนะสวยงามมากนะเจ็ดคิวแล้วนะตอนนี้นะ โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นนะ มีโอกาสนะมีก่อนมีคนยิงกันยิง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 สับยิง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 นะโอ้โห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 นะ ยิงนะไม่แตกนะโอ้โหนะครับ สับยิงสับยิงอย่างเดียวแล้วมียิงสวนมีสวนมีสวนมีสวน มีเถียงมีเถียงนะ มีเถียงมีเถียงยิงยิงยิงแตกนะเรียบร้อยนะมีนะมีตัวหนึ่งครับ โอ้โห แตกเรียบร้อยนะ ยังมีนะยิงกันอยู่นะ เอาไงเอาไงเอาไง โผล่มาจี้โผล่มาจี้ โอ้ ยิงแตกนะเรียบร้อยนะโอ้โหนะแป๊บเดียวนะเก้าคิวไปแล้วนะทุกคน สุดยอดกันเลยนะสวยพี่สวยนะครับ เอาไม่แน่นะไม่แน่นะเกมนี้นะ มีลุ้นนะมีลุ้นถึงแชมป์นะมีลุ้นกินไก่นะครับ เอาไงดีเอาวงอยู่นู้นนะเดี๋ยวเราวิ่ง เลาะขวาขึ้นไปเล่นด้านบนนู่นดีกว่านะ เล่นด้านบนดีกว่านะเล่นที่สูงกว่านะครับ เล่นมุมสูงกว่าก็ได้เปรียบนะทุกคนนะถ้าไม่โดนเอ่อ ถ้าไม่โดน สับซะก่อนนะก็ได้เปรียบนะแต่ถ้าโดนสับก่อนก็เรียบร้อยนะไปเล่นเกมใหม่ วิ่ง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 นะ อยู่ไหนนะเอ๊ะเอาเหลือสามแล้วเหรอทุกคน โอเคนะอ๋ออยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างทั้งสองเลยนะโอเคนะเอาแตกนะสวยพี่สวยนะเลยหนึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ล่างด้วยนะโอ้เราได้เปรียบนะอันนี้เราได้เปรียบเลยนะเราอยู่ที่สูงกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราไปดักข้างหน้าเลยนะเพราะว่า วงอยู่ตรงนี้เรียบร้อยโอ้บูย่านะเกมนี้ไม่ยากนะเกมนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ